สวัสดีค่ะ พบกับออนในช่วง on line channel นะคะ เห็นขอบตาดำ แล้วก็หน้าสดอย่างนี้ก็คือมาอัปเดตสกินแคร์นะคะ แล้วก็จะลองใช้ให้ดูเลยนะคะว่ามันดีขนาดไหนนะคะแต่งหน้าใช่ไหม เราก็ต้องเช็ดหน้าใช่ไหมคะทุกคน เช็ดในออนเช็ดหน้าก็คือตัวนี้ มันคือตัวเดียวกันปะเออ มันคือตัวเดียวกันแต่เป็นห่อเล็กห่อใหญ่นะคะเพราะออนชอบมาก มันเหมือนเป็นน้ำแร่ออนก็แนะนำเพื่อนเหมือนเป็นแบบว่า คล้ายๆเหมือนแบบที่เช็ดหน้าแต่ว่าเป็นแบบ ใส่กระดาษอย่างเงี้ย อันนี้มันสามสิบเก้าหรือสามสิบห้าไม่รู้ว่าซื้อที่วัตสันนะคะ คือน้องก็เป็นแบบ กระดาษเปียกแบบว่าแต่ว่าน้องก็เป็น ผ้าเช็ดหน้าเป็นผ้าเช็ดทำความสะอาดสูตรน้ำแร่นะคะ ก็คือใช้ดีมาก คือแบบว่าใช้แล้วมันแบบว่า หน้ามันไม่แห้งเหมือนแบบสักไอ้ที่มันเป็น cleansing ทั่วไปที่แบบว่าใช้แล้วหน้าแห้งอะทุกคน เออเนี่ย คือดีมากออนชอบซื้อห่อใหญ่นะคะหนึ่งร้อยเก้าบาทหนึ่งแถมหนึ่ง ตกละประมาณห้า ห้าสิบบาท ห้าสิบสองบาทนิดๆอะค่ะ ก็คือราคาย่อมเยานะคะ แล้วก็ใช้ดีนะคะ เพื่อนออนก็ใช้นะคะ คือพี่ที่ขายเขาบอกว่าเฮ้ยใช้ดีเหรอน้อง ใช้ดีหนูก็เช็ดแบบใช้เช็ดเครื่องสำอางหรือเป็น cleansing แทนแบบที่มันเป็นน้ำๆเพราะออนไม่ชอบแบบใช้สำลีเช็ดวุ่นวายนะคะ ก็คือใช้ตัวนี้จบ ครบ ในตัวเดียวนะคะ ใช้ดีมาก แล้วน้องก็แบบว่าแผ่นใหญ่อยู่เด้อ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ไปหาซื้อค่ะ ในตัวแรกนะคะก็คือ เป็นที่เช็ดเครื่องสำอางนะคะ เป็นสูตรน้ำแร่ใช้ดีมาก ดูดิใช้ดีไม่ดีอะชอบใช้มากดูทุกคน ความซื้อตุนนั้นนะคะ ก็เผื่อกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ ก็ห่อเล็กไป ห่อใหญ่ก็ใช้ในห้องนะคะ ต่อไป เรา cleansing หน้าไอเราแบบล้างเครื่องสำอางเวลาเราแต่งหน้าเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ใช้ตัวนี้นะคะ ใช้ตัวนี้ น้องคือ Acne Clear เป็นแบบว่า ตัวนี้คือใช้ดีมาก แล้วก็แนะนำให้แฟนใช้ด้วย คือมันใช้ดีมันเป็นเจลแบบว่า ทำความสะอาดสีส้มๆอ่ะ คืออย่างแรกนะคะ พี่ แฟนของพี่ชายใช้ก็เลยแบบรักใช้ เฮ้ย คือมันดีแล้วก็ขี้เกียจสั่งครีมหมอด้วยก็เลย เออใช้ตัวนี้นะคะ ใช้มาประมาณ สี่ห้าขวดแล้วก็คือดีมาก ขวดเล็กก็ ห้าสิบห้าบาทหาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ แล้วก็ขวดใหญ่ก็หนึ่งร้อยเก้าบาทหรือเก้าสิบเก้าบาทอะ หาซื้อได้ที่ บิ๊กซีโลตัสหรือเซเว่นก็มีนะคะ ชื่นใจ โอเคใช้ดีมากนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็คือสิวน้องก็ไม่ค่อยขึ้นนะแต่ว่า น้องมีรอยสิวแล้วก็ หน้าค่อนข้างมันแล้วดูดิ รอยสิวน้องเยอะมากนะคะถึงแบบว่า มันไม่โฟกัสแต่ว่ามันเห็นอยู่นะว่ามีรอยสิวก็เป็นคนปกติทั่วไปที่มีรอยสิวนะคะ ตัวนี้ ก็คือชอบมาก ล้างหน้าเสร็จแล้วเราก็ ลงบำรุง บำรุงก็คือตัวนี้นะคะสมุตโตะเลมอนนะคะตัวนี้ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเจลของเขาก่อน ดู ความใสของน้องนะเราจะเกลี่ย ดู แล้วคือน้องแบบว่าซึมไปกับผิวแล้วก็แบบว่า หน้ามันนุ่มแล้วแบบว่าทิ้งไปสักพักคือมันแห้งไวมากนะทุกคนอะ มันแห้งไวมากแล้วแบบว่า ออนรู้สึกว่าใช้แล้วหน้ามันไม่มันนะคะแล้วประโยชน์ของมันก็ช่วยแบบว่าเอาไว้พอกหน้าแต้มสิวรอยแผลเป็นนะคะ หน้าท้องเซลลูไลท์ข้อศอกข้อขาข้อแขนอะไรแล้วก็ทาได้ทั้งผิวกายด้วยนะคะคือใช้ดีมากตัวเนี้ยสี่สิบเก้าบาทนะคะแฟนออนซื้อมาก็คือคือขอยืมลอง เออก็คือเออทีนี้ก็ใหม่เลยก็คือใช้ดีอ่ะและคือรักใช้ตลอดเลยแบบว่า มันคือดีแล้วก็แบบว่าเออ มัน มันน่าลองอะค่ะทุกคนและราคาไม่แพงนะคะไปคุณสมบัติของเขาก็คือช่วยลดรอยสิวนะทำให้สิวอะจางไอ้รอยสิวอะจางลงแล้วก็ช่วยควบคุมความมันนะคะสิวผด เอ่อแบบสิวอุดตันต่างๆให้ผิวแข็งแรงแล้วก็กำจัดความมันส่วนเกินบนบนหน้าเออก็คือดีนะคะตัวนี้ ใช้ดีสี่สิบเก้าบาท คือราคาแบบ หลักสิบหลักร้อยแต่คือคุณภาพคือดีมาก ค่ะแล้วต่อไป เป็นตัวที่ออนนำเสนอมากเพราะว่าออนกินประมาณ จะลังแล้วมั้งถ้าเป็นลังก็ คือวิตามินซีเกาหลีนะคะ หนึ่งห่ออย่างเงี้ยก็จะได้หกสิบเม็ด นะคะกิน ก่อนนอนทุกวันนะคะหน้าก็จะแบบว่า เหมือนผิวมันใสขึ้นมันไม่ได้ขาวขนาดแบบ ไว้เหมือนแบบ ทาครีมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าผิวมันใสขึ้นแล้วแบบว่าสิวมันไม่ค่อยขึ้นนะคะถึงว่านี่ออนเพิ่งแบบหายจากการเป็นเมนนะทุกคน เออแล้วมันคือดีแล้วก็ราคาประมาณร้อยสองร้อยแต่ว่า หกสิบวันตกวันละบาทสองบาทเองทุกคนคือมันถูกมากอ่ะขออภัยในความเสียงรถนะคะ เออ แล้วมันคือถูกมากแล้วก็กินได้นานด้วยนะคะอ่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเม็ด อ่ะเอาก็กินไปหลาย ไปกินแบบว่า หลายแผงแล้วนะคะโอ้ย มันก็จะเป็นเม็ดใหญ่ๆเม็ดค่อนข้างใหญ่อยู่เด้อ ข้อมือหนึ่งอะ แต่ก็คือโอเคอยู่นะสำหรับ ตัวนี้นะคะ อ่ะต่อไปนะคะ อ่ะน้ำหอมแล้วกัน น้ำหอมที่ออนชอบมันเป็นน้ำหอมเขาเรียกว่าน้ำหอมอะไรนะกลางขากลางแขนอะไรก็ไม่รู้อะ ทุกคนดูความแพ็กเกจจิ้งมัน รุลามาเห่าไหม รุลามาเห่าไหม แพ็กเกจจิ้งคือ แล้วคือกลิ่นมันก็คือ กลิ่นมันแบบหวานหวานเซ็กซี่อะแบบว่าไม่ฉุนนะทุกคน หวานหวานเซ็กซี่แล้วแบบว่าละมุนละมุนละมุนละไมนะคะดีมาก ตอนนี้ซื้อมาจาก Lazada เท่าไหร่วะ เท่าไหร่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  ประมาณรวมส่งก็ประมาณเกือบสองร้อยนะคะก็คือใช้ดีอะแล้วแบบว่ากลิ่นกลิ่นมันหอมมากทุกคน ดูไม่อยากจะให้แบบว่าดมกลิ่นนะว่ามันหอมมากนะคะ เออหอม แล้วแบบหอมอะ หอมจริงอืมต่อไปค่ะ น้ำหอมไปแล้วนะคะตัวนี้ก็คือ ออนก็ชอบอีกตัวหนึ่งแหละที่แบบว่า ดีสำหรับออนนะออนรู้สึกว่าออนใช้แล้วเออก็หอมดี ต่อไปตัวรองพื้นนะคะที่ออนเคยรีวิวไป ล่าสุดก็คือติดใจเพราะน้องเขาแบบว่า ใช้แล้วเหมือนแบบว่าหน้าไม่มันแล้วก็ ไม่ลอยอะทุกคน มันจะมีแบบแป้งตัวหนึ่งที่แบบว่าไอ้รองพื้นที่มันแบบว่า ชอบเป็นคราบหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าหน้าออนมันก็ต้องเป็นคราบอยู่เลยใช่ป่ะเพราะมันมีแบบพวกแบบรูขุมขนหรือว่าแบบพวกขนอะ ตรงหน้าใช่ป่ะ เนื้อน้องเขาก็จะเป็น undertone แบบ สีเหลืองเหมาะสำหรับผิวเอเชียนะคะก็คือทาไปไม่ลอยและไม่ drop ระหว่างวันจริงๆตัวนี้ดูดิ undertone เหมาะกับหน้าออน มากมากนะคะออนใช้เบอร์ ศูนย์สามสำหรับผิวขาวเหลืองนะคะใช้มาสองซองแล้วเพิ่งไปซื้อซองใหม่มาด้วยจริงอะซื้ออันเนี้ยมายี่สิบสามบาทใช่ปะ แล้วก็ไปซื้อตัวนี้มาอินที่เซเว่นนะจ๊ะ คือน้องใช้ดีมากก็เลยติดใจอะซื้อแม่งเลยแล้วมีคนแบบว่า ทำไมหน้าใสจังอะไรเงี้ยมีแต่คนทักนะคะแต่ว่าจริงก็มีรอยสิวนะแต่ว่า กบไงกบ ต่อไปค่ะทุกคน ตัวนี้เลย เห็นไหมน้องคือ น้องเหมือนมาการองนะคะแล้วน้องก็ชื่อมาการองเซตสักอย่าง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ น้องเป็นแบบนี้ สีโคตรแบบติดทนนะทุกคน นี่คือหน้าสดแล้วก็มารีวิวเอ้ยได้หรอ แบบนี้ก็ได้หรอ แล้วเหมือนใช้เป็นลิปได้ไหม เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ อ่าก็ได้อยู่เอ้ยสีได้อยู่เด้อ ได้อยู่เด้อ อันนี้มันทากับปากได้ไหมอ่ะ ล่าสุดก็คือจะต้องลองให้ทุกคนดูแล้วจ้า อ่ะสีมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีหนึ่ง สีหนึ่งชั้นที่หนึ่งนะ สีแบบคือทาน้องไปติดทนมาก สีที่สองก็เป็นสีแบบนูนๆนี้ สีที่สามก็ออกเข้มมาหน่อยแต่ว่า ออนทาสวอตแล้วมันก็แดงนะ ไอเนี้ยมันแดง ไม่เห็นปะ ว่าในเนี้ยมันแดงนะ ไม่หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ เอ๊ะแดงอยู่นะ นี่เห็นปะ สีนี้นะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นเลยทุกคน ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทใช้ดีนะคะ แล้วก็คือติดใจใช้น้องมาตลอดตลอดตลอด แล้วทุกคนบอกว่าสีดีขนาดแบบ ตอนนั้นเปียกฝนใช่ไหมฝนตกใช่ปะ แล้วคือทาน้องตัวเนี้ย คือหน้าแบบว่า แป้งหายไปหมดแล้วนะ แต่ว่าตัวนี้ยังอยู่อะทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นแบบใน ไอ จี ว่า มันเป็นแบบไหนนะคะ ปิ๊งปริงโอเค ก็จบแล้วนะคะ ทั้งหมดสกินแคร์ที่ออนใช้นะคะ คือราคามันก็ไม่ได้แพงนะทุกคน แต่คือชอบใช้มากแล้วก็คือใช้ดีมากแล้วทุกคน ไปหาลองกันได้นะคะ สกินแคร์ที่ออนใช้หรือแบบพวกของที่ออนใช้อะราคามันถูกมากนะคะ แล้วก็มันเหมาะกับนักศึกษาอย่างเราอะอืม เดี๋ยวถ้าสมมติคนอยากแบบสครับตัวหรือว่าอะไรเงี้ย ก็เม้นมาได้นะคะ เดี๋ยวออนไปแล้วค่ะ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ สกินแคร์ของออนที่ออนใช้นะคะ ที่ออนชอบมากๆดีกว่า เออเขาเดี๋ยวจะตั้งกดไลค์กดแชร์กด subscribe ออนด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ จุ๊บ